เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูพันเอ็กนะ ดูพันเอ็กเนื้อผงตรงนี้นิดนึงนะครับ ดูพันเอ็กเนื้อผงตรงนี้นิดนึง นะฮะซึ่งผมแบ่งปันที่องค์ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ก็คือเป็นพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์เลย เอ้ยโทษโทษ มีบางขุนพรหมมีวัดระฆังนะครับ เออ นะฮะเออ ไม่ใช่บางเอ่อวัดระฆังทุกองค์พูดผิดนะครับ เออ นะอย่างเงี้ยพระกุเนี่ยเป็นเอ่อบางขุนพรหม นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูธรรมชาติโดยกองพันเอ็กอีกทีนึง นะเดี๋ยวผมจะให้ดู สิบเอ็ก ก่อนนะครับ ให้ดู สิบเอ็ก ก่อน นะองค์นี้เนี่ยเป็นเส้นด้ายนะ เส้นด้ายนะครับ แต่ว่า เออเป็นพระที่ปิดทองมานะครับ ปิดทอง ว้าย ไม่เห็นเลย นะอ่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับ แขนแขนกลมนะเออ นะเส้นด้ายแขนกลมนะกลมๆนะ นะครับ แล้วแต่จะเรียกเลยบางคนก็เรียกแขนบ่วงแขนกลม นะคือเรียกตามพุทธลักษณะเลยนะครับ นะเรียกตามพุทธลักษณะของพระเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดู ขอบนิดนึงนะพระองค์นี้เนี่ยลงรักปิดทองโบราณมานะครับ ลงรักปิดทองมานะครับด้านหลังนะครับเห็นไหม นะฮะเนี่ยจะเห็นการงอกทุกหนึ่งโมเลกุลนะฮะ เห็นการเดินของปุยเมฆปุยฝ้ายนะครับ นี่นะฮะการเดินของปุยเมฆปุยฝ้ายเนี่ยเขาจะเดินมากกว่าพระเนื้อดินนะฮะเนื่องจาก เขาเป็นพระเนื้อผงปูนเปลือกหอยโดยตรงนะครับ นะฮะทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนตโดยตรงนะครับเขาถึงเกิด การงอกที่เอ่อที่ไวแล้วก็ชัดกว่านี่แค่ร้อยปีนะ เออร้อยห้าสิบปีได้ขนาดนี้คิดดูดิ นะฮะแต่อันเนี้ยมันเป็นเนื้อดินแต่มันมีเหมือนกันแต่ว่าเนื้อดินกับเนื้อเนี้ยอันเนี้ยเนื้อเขาตรงกว่าอันเนี้ยเนื้อดินคือดินจะเยอะกว่าเยอะกว่าคาร์บอเนตนะฮะ เยอะกว่าแคลเซียมอ่ะนะฮะอันนี้มันเป็นแคลเซียมโดยตรง นะฮะหรือแคลเซียมคาร์บอเนตโดยตรงเนี่ยมันจะเกิด ร้อยห้าสิบปีเนี่ยดูมันเกิดเยอะกว่าเยอะเห็นไหม รากผักชีเอ่ย ปุยเมฆปุยฝ้ายเอ่ย ลายในเนื้อเนี่ยลายในเนื้อเอ่ย นะฮะการงอกใหม่ทุกหนึ่งโมเลกุลเอ่ย นะครับเนี่ยความเหี่ยวย่นเอ่ยนะครับรวมถึง เอ่อความละเอียดในเนื้อนะฮะความละเอียดในเนื้อเห็นไหม นะฮะนี่นะความละเอียดในเนื้อนะฮะอ่า นะครับแล้วก็เอ่อพระสมเด็จจริงๆไม่ยากนะครับเราเอาเรื่องของแคนไซต์เป็นตัวตั้งได้เลยครับ เพราะว่าการเกิดแคนไซต์เนี่ยจะมีอายุประมาณร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะครับพระที่ทำสมเด็จจารย์โต ผลึกแคนไซต์ไม่ได้ว่าร้อยปีแล้วมีครับยังไม่มีนะ นะครับมามีตอนร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปเนี่ยอันนี้มีผลึกแคนไซต์แล้วนะครับอ่ะผมจะให้ดู ทีละองค์นะครับ นะฮะนี่นะอันนี้บางขุนพรหมนะฮะเนื้อวันนะเนื้อผงดินสอเหลือง นะฮะจริงๆแล้วน่าจะเป็นเนื้อผงสีขาวแต่แต่มันนะ เวลามันอยู่ในกุเนี่ยผมไม่รู้ว่าองค์ท่านเนี่ยไปสัมผัสกับอะไรมาบ้างนะฮะ แต่เนื้อจริงๆน่าจะเป็นขาวนะเนี่ยนะฮะเออดูดิ นะฮะเห็นไหม เนื้อเนี่ยนะครับดูคราบกุนะครับมันระเบิดหมดแล้วนะระเบิดหมดแล้ว นะครับแล้วก็มีฝังแน่นเลยนะเป็นคราบเอ่อกรุคราบหินปูนนะฮะฝังแน่นเลย นะฮะแต่ข้างในเนี่ยสวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกายภาพข้างใน องค์นี้ด้านหลังปั๊มตายางนะครับด้านหลังปั๊มตายางนะครับนี่นะ อ่า นะครับด้านหลังเนี่ยมีตายางเลยนะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยออกวันน้าเหลือง นะครับวันน้าเหลืองนะครับตามบันทึกหลวงปู่คำมีหลายวันน้านะ วันน้าดำก็มีนะครับเขียวมอยเหลืองก้านมะลิ นะครับวันน้าขาวขาวงาช้างนะครับ มีหลายวันนะนะครับนี่ฮะสีแดงยังมีเลยแดงสบู่เลือดอะนะฮะเออมีนะ เอ่อเนื้อผงดินสอเหลืองเนื้อแดงสบู่เลือดนะครับ เนื้อออกขาวจั๊วก็มีนะเนื้อขาวงาช้างก็มี นะฮะคือมีหลายกายภาพนะครับถ้าตามบันทึกนะครับ นะฮะอันนี้เป็นเอ่อบางขุนพรหมนะฮะโอ้โหดูฮะ ผมไม่ได้ล้างเลยนะมาไงก็มางั้นนะครับคือจะบอกว่าการล้างพระมันไม่มีประโยชน์นะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับอย่าไปล้างนะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปทำอะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่า มันไปทำลายหลักฐานความเก่าเขาอะนะครับเราไปทำทำไม นะฮะเหมือน ร่องรอยโบราณเนี่ยนะครับความเก่าเนี่ยมันไม่ควรไปยุ่งไปทำอะไร นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผลึกแกนไซต์นะฮะ องค์แรกก่อนนะครับองค์แรกเนี่ยเป็นในส่วนของเอ่อพิมพ์เส้นด้ายนะครับวัดระฆัง นะฮะเอ่อดูเนื้อหากันนิดนึงนะครับ นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่องค์พระแล้วนะครับ อยู่ที่องค์พระแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาหาผลึกแคนไซต์ให้ดูกัน นะครับเอ่อหาผลึกเพชรนิดนึง <coughs> นะฮะผมกำลังเลื่อนหาอยู่นะกำลังเลื่อนหาผลึกแคนไซต์ให้เห็นอยู่สวยๆเลย นะฮะซึ่งจริงๆมันมีทุกจุดแหละนะแต่ว่า เราเราจะพิจารณาเรื่องของผลึกแคนไซต์เนี่ยจริงๆก็อยากให้เห็นแบบชัดๆนะครับ เป็นแบบเป็นแบบเป็นเพชรเป็น ไอ้นี่เลยอะนะครับเป็นคล้ายๆแบบว่า แท่งคริสตัลนะครับอืมตรงนี้ก็เห็นนะเนี่ยเห็นไหม อ่ะคิดว่าน่าจะเห็นแล้วนะฮะน่าจะเห็นชัดละ นะฮะเนี่ยนะครับก็ ถ้าดูดีๆเราจะเห็นเป็นเป็นแท่งเลยนะฮะ อืม นี่นะ เห็นเป็นแท่งเป็นแท่งเลยนะครับ มันจะเห็นเป็นแท่งผลึกเพชรเต็มไปหมดเลย นะฮะ อันนี้คือ จุดที่เรามองว่าเป็นพวกน้ำแป้งน้ำปูน แต่จริงๆมันกลายเป็น เอ่อ เป็นแท่งเป็นแท่งๆแล้วนะ นี่นะ ที่เห็นเป็นแท่งผลึกเนี่ยคือเป็นพวกแคนไซต์นะครับ เป็นพวกผลึกแคนไซต์นะที่เป็นเพชร นะฮะ ถ้าพระ เอ่อ อายุไม่ถึงเนี่ย มันจะไม่เห็นเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นขุ่นมัว นะครับ แต่ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นแท่งคริสตัลเลยเห็นไหม นะฮะ นี่ผมพยายามจะเฟรมภาพให้เห็นว่ามันเป็นแท่งคริสตัล นะครับ มันเป็นแท่งแบบ แวววาวสวยนะครับ สวยเลย นะฮะ มอง มอง มองไกลออกมาสักนิดนึงก็จะเห็นเหมือนกันนะฮะ เอ่อ พยายาม เอ่อ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ สิ่ง เอ่อ ที่เป็นกายภาพของผลึกแคนไซต์จริงๆนะฮะ อืม นะก็รับประกัน เอ่อ เซมอิเล็กตรอนให้ด้วยนะ นะฮะ เอ่อ ถ้าเซมไม่ผ่านยินดี เอ่อ เปลี่ยนองค์หรือคืน คืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็มั่นใจอยู่แล้วว่ากายภาพถึงยุคแน่นอนนะฮะ เราจะเห็นว่า เอ่อ ตอนนี้ผมเลื่อนไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นผลึกเพชรอยู่ นะฮะ เป็น เป็น เอาองค์นี้เป็นผลึกเพชร ที่เป็น เอ่อ เป็นหนามนะครับ เป็นหนาม เป็นแท่ง เห็นไหม เห็นแท่งตรงนี้ไหมฮะ เนี่ย แท่งตรงเนี้ย นะ เนี่ย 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 เห็นเป็นแท่งไหม นะฮะ จริงๆ จริงๆมันเป็นแท่งทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพยายาม เนี่ย ตรงจุดนี้ก็ดูเป็นแท่งหมดละ เห็นไหมฮะ นะครับ เนี่ย ประกายเพชรเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะฮะ คือการเวลาครับที่มันจะทำให้เป็นผลึกเพชรอย่างนี้ได้นะครับ นะฮะ อืม นะ อ่ะ องค์ถัดมานะครับ เป็นบางขุนพรหมนะฮะ เป็นบางขุนพรหมละ ตอนนี้มาบางขุนพรหม นะฮะ บางขุนพรหม อ่า เดี๋ยวค่อยๆเลื่อนหา นะครับ บางขุนพรหมก็สวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของผลึกเพชรนะครับ นี่ นะฮะ นี่ก็เป็น เอ่อ ผลึกเพชรอีกกายภาพหนึ่ง ซึ่งเป็นเม็ดใหญ่ๆเลย นะครับ นี่นะ นี่นะ เป็นก้อน แร่ฟันหมานะครับ เออ เนี่ย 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 นะครับ มันเป็นผลึกหมดละ นะฮะ เนี่ย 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 นะครับ เป็นผลึกเพชรหมดแล้วนะ นี่นะ นะฮะ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย เป็นผลึกเพชรนะครับ ใสแวววาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู คือบางขุนพรหมเนี่ย สวยมากเลยนะ กายภาพด้านในสวยจริงๆ นะฮะ นี่นะ เห็นเป็น เอ่อ ผลึกแคนไซต์ นะฮะใสๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นแท่งเลยเป็นแบบแหลมๆเห็นไหม เป็นแท่งคริสตัลขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเผื่อคนไหนไม่เคยเห็นนะให้ดูใกล้ๆนิดนึง นะครับมันจะเป็นผลึกเพชรขึ้นมาอย่างนี้นะครับอืม นะฮะเลื่อนเลื่อนให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเลื่อนให้ดูไปเรื่อย คือทุกองค์เนี่ยถึงยุคหมดเลยนะครับแล้วก็มีผลึกแคนไซต์ เอ่อระดับเพชรขึ้นมานะครับเห็นไหม นี่นะฮะจะมีความเป็นประกายเพชรสะท้อนไฟขึ้นมา ไอ้หมึกม่วงก็จมลงไปเห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยผลึกเพชรทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆดูนะผมเลื่อนไปเรื่อยนะ นะฮะเนี่ยไม่ว่าเลื่อนไปไหนครับเราจะเห็น เนื้อพระเนี่ยแข็งหมดแล้วแล้วก็เป็น เป็นคริสตัลเลยเป็นผลึกเพชรเห็นไหมเนี่ยนี่สะท้อนแสงอยู่นะ นะครับเป็นสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเนี่ยนะครับเนี่ยนะดูนะเนี่ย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  เนี่ยสะท้อนแสงแวววาวนะจะจุดเล็กๆเล็กๆเนี่ยเป็นผลึกเพชรหมดแล้วนะ นะฮะเนี่ยผมจะพลิกให้ดูเดี๋ยวตรงนั้นก็เป็นผลึกเพชร เนี่ยนี่แหละเวลาเราส่องกล้องปุ๊บมันจะเห็นความฉ่ำนั่นแหละที่เป็นผลึกเพชร นะฮะเออพระต้องมีผลึกเพชรนะครับถ้าไม่มีความฉ่ำไม่ใช่นะครับ นะต้องมีความฉ่ำนวลนะฮะมีความฉ่ำนวลฉ่ำ ฉ่ำจากประกายเยื่อแก้วผลึกเพชรนะฮะเพราะว่ามันเป็นคราบกุคราบแกนไซต์ นะฮะมันต้องมีความฉ่ำเป็นผลึกเพชรเด้อ นะครับอืม นะฮะเพราะว่าผลึกเพชรเนี่ยมันจะเป็นผลึกแคนไซต์ซึ่งมันเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับซึ่ง มันจะให้ความเป็นประกายสะท้อนแสงขึ้นมานะครับเห็นไหม นี่นะฮะตรงจุดนี้ก็เป็นผลึกเพชรเห็นไหมฮะ นะอันนี้บางขุนพรหมอยู่นะองค์ที่สองบางขุนพรหมนะนะสวยนะ นะฮะนี่แหละคือเหตุผลที่อย่าไปล้างนะครับจะไปล้าง เวลาเข้าพันเอกจะสวยอย่างนี้เลยครับสำหรับพระสมเด็จนะนี่นะ นะฮะวันนี้เน้นแบบเน้นเนื้อหาด้านในด้วยนะมี สิบ เอ็กซ์ ให้ดู สิบ เอ็กซ์ กันให้ฉ่ำ แล้วก็ให้ดูพันเอกกันเข้าไปเลยนะครับไม่หวง นะฮะ เน้นเน้นความรู้ด้วยนะครับอืมนี่ นะครับ <coughs> เนี่ยเราจะเห็นแร่ฟันหมานะเพื่อนๆดูนะ ไม่ได้หยาบคายแล้วเขาเรียกอย่างนี้จริงๆเนี่ยนี่นะเห็นเป็นแท่งเห็นไหม เห็นเป็นเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นฟันหมาฟันสุนัขเห็นเป็นแท่งไหม แหลมแหลมเนี่ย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 ฮะนี่คือธรรมชาติของแคนไซต์ นะครับ แคนไซต์การจะเกิดแคนไซต์เนี่ยมันต้องร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปนะ นะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่น้ำแหลมน้ำแหลมน้ำแหลมเนี่ยนะครับน้ำแหลมโผล่ขึ้นมาเลยนี่นี่นี่ นี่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 เนี่ยน้ำแหลมเห็นไหมเป็นแท่งใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างคือมันเป็นผลึกเพชรไปหมดแล้วอะนะครับ มันจะไม่แห้งนะมันจะฉ่ำ นะครับมันจะฉ่ำนวล นะครับไม่ได้แห้งเด้อ นะครับ นี่นะฮะมันจะฉ่ำแวววาวครับมันจะแวววาวครับพี่ นะครับ เห็นไหมฮะ พอซูมเข้ามาในระดับพันเองเนี่ยพระจะมีความฉ่ำมาก นะครับเนี่ยเห็นเป็นประกายเป็นผลึกเลยนะครับทุกท่านครับ นี่นะเออให้ดูกัน นะวันนี้ก็มาพระสมเด็จด้วย นะนี่นะโอ้เนี่ยผลึกเต็มไปหมดเลย นะฮะเออ องค์ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับอืม นะฮะ ดูครับ อือ สวยงามนะครับเนี่ย ผลึกคริสตัลเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ยตรงนี้ก็ใหญ่เห็นไหม มีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นอีกเห็นไหมฮะการเชื่อมต่อกันของผลึกเห็นไหม นะนี่ตรงนี้ก็ใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กายภาพไอ้ของบางขุนพรหมนะ คือ สวยไม่ต้องเกรงใจใครนะไม่ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหนจะเห็นผลึกเต็มไปหมดเลย นะฮะเนี่ยนั่นคือให้ได้รับชมกันว่า เอ่อพันเอ็กเนี่ยมันเห็นอะไรที่มันมากกว่าสิบเอ็กเยอะนะครับเห็นไหม นะฮะเนี่ยให้ดูผลึกเพชรกันนะครับให้ดูผลึกเพชรกัน นะฮะก็คือผลึกแคนไซต์นี่แหละหรือคริสตัลนี่แหละนะครับอืม นะฮะสวยเลยนะครับเป็นผลึกเพชรที่แบบดูง่ายโอ้โหเนี่ย พี่ ดูตรงนี้อ่ะโหเฟรมนี้นี่ ดูห่างนิดนึงฮะ ดูฮะโอ้โหดูฮะ เฟรมนี้สวยจริงนะสวยจริงให้ติงนังเลย ดูดิ เนี่ยสวยมาก เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือผลึกแคนไซต์นะครับเนี่ยผลึกแคนไซต์เพชร เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเป็นเป็นแท่งน้ำแหลมเป็นแท่งคริสตัลนะครับนี่นะ นะฮะเออบางคนบอกเอ้ยมีด้วยเหรอวะพระสมเด็จเนี่ยเนี่ยดูดิ นะฮะมีไม่มีได้ไงเนี่ยเนี่ยพระถึงยุคต้องอย่างนี้ครับเห็นไหม นะฮะเนี่ยพระถึงยุคต้องอย่างนี้ครับเนี่ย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 แท่งเนี่ยแท่งคริสตัลเนี่ย นะฮะโอ้โหเฟรมนี้สวยจัดนะครับเห็นไหม นะฮะแล้วเป็นประกายเป็นแร่ผลึกแคลไซต์นะครับผลึกแคลไซต์นะครับหรือคริสตัล นะครับเนี่ยเนื้อเขาจะใสฉ่ำแวววาว เป็นแท่งคริสตัลอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยคนทำไม่ได้ นะครับธรรมชาติเขาทำนะครับผมจะมานั่งทำให้ดูได้ไงเนี่ย เห็นไหมฮะ นี่เนี่ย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 นะครับโอ้โห บางขุนพรหม สวยจริง องค์นี้ฮะ นะฮะผลึกแคนไซต์นี่คือเป็นเพชรหมดแล้วนะโอ้โหดูดูดิ เนี่ย ดูองค์นี้ฮะ สวยจริงฮะ นะฮะอีกหน่อยนี้วิทยาการวิทยาศาสตร์วิ่งมานี่ มามาแข่งเรื่องผลึกสวยกันได้เลยนะครับนี่นะ มาแข่งเรื่องผลึกได้เลยนะองค์นี้นะนี่นะเห็นไหมแชมป์โลก เรื่องผลึกสวยดูดิ โอ้โห สวยไหมฮะเนี่ยในผลึกแคนไซต์ทุกท่านนะ นะฮะผลึกแคนไซต์เพชรนะครับหรือคริสตัลนะครับจะเป็นแบบนี้เลยครับ จะเป็นแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนี่คือเป็นอันนี้แคนไซต์ที่เห็นง่ายๆเลยกายภาพแบบเห็นเป็นแท่งแท่งแท่งเลย เนี่ยนี่นะผมให้ดูตรงนี้นะนะครับอ่าองค์นี้ถือว่า คือองค์นี้นะบางขุนพรหมที่มีตายางนะ นะครับนี่นะบางขุนพรหมที่มีตายาง